ทุกคนครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคาใจกับเกมนี้ The Kidnap ของ Chilla's Art วันนี้พี่นัทเลยทำเป็นคลิปที่สอง ซึ่งน่าจะไขข้อข้องใจทั้งหมดได้ เพราะพี่นัทเองก็ข้องใจเหมือนกัน แต่คือในคลิปที่แล้วอ่ะเราก็ได้รู้เรื่องทุกอย่างเกือบจะครบหมดแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวของเราที่คุณแม่เนี่ยไม่คิดจะเลี้ยงลูกเลยแหละ ทิ้งลูกไว้อยู่ตามลำพังเด็กเล็กๆสองคนอยู่กันพี่น้องเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เรื่องของฆาตกรเราก็รู้แล้วว่าฆาตกรที่ลักพาตัวน่ะเขาเป็นคนที่มีปัญหาครอบครัวเหมือนกัน ตอนเด็กๆถูกแม่ทำร้ายร่างกายเพราะว่าเห็นว่าเราหน้าเหมือนพ่ออะไรเงี้ย ก็คือน่าจะเกลียดพ่อแหละ แต่คือลูกไม่ลูกไม่ผิดไง ที่ลูกจะหน้าเหมือนพ่อก็เข้าใจป่ะ แต่สุดท้ายพอโดนทำร้ายเข้าเยอะๆก็เป็นคนที่กลายเป็นมีความรุนแรงแล้วก็อาจจะฆ่าแม่ตัวเองได้มั้ง แล้วก็ไปลักพาตัวเด็กคนอื่นมา แล้วก็มีพฤติกรรมเหมือนเด็กอยู่ด้วยครับ อืมเหมือนเหมือนแบบโตแต่ตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลักพาตัวเด็กไปเพื่อไปเป็นเพื่อนเล่นละมั้งคิดว่านะ ทีนี้ในวันนี้เราจะมาพิสูจน์ทางเลือกกัน พี่นัทจะไม่ได้เล่นใหม่ทั้งหมด เรา continue ได้ เพราะฉะนั้นมันมีจุดบางจุดที่พี่อยากจะเคลียร์ให้ได้ก็คืออย่างเช่น ตอนที่แบบให้เจาะลูกโป่งให้หมด ถ้าเจาะได้หมดจะเป็นยังไง ตอนลักพาตัว ถ้าเราวิ่งเข้าบ้านเพื่อนผู้ชายจะเป็นยังไง ถ้าวิ่งกลับไปบ้านตัวเองจะเป็นยังไง อยากรู้ครับ ก็เลยจะแวะกลับมาสักนิดนึง ไปที่คำตอบแรกก่อน returning home น่าจะเป็นช็อตที่เรากลับมาบ้านครับ เราโดนทิ้งไว้นานแล้ว อยู่คนเดียวมาสักพักแล้ว กลับมาแล้ว ล้างมือก่อนดีกว่า อันนี้คือหลังจากที่เราขโมยของจากร้านค้าแล้วนะครับ ขโมยของจากร้านค้าแล้วก็กลับบ้านมาทำอะไรกิน วันนี้ บอกให้เราเอาของไปวางบนโต๊ะ อันนี้พี่ก็จะทำเหมือนเดิม จริงๆช็อตนี้เป็นช็อตที่หลอนนะ เพราะว่าตัวตลกเข้าบ้านเรานะครับ วางของบนโต๊ะ ทีนี้ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อวานนี้คลิปแรกเราไม่สามารถจะเจาะลูกโป่งได้ทัน คือแม่งเยอะมาก ยังงงว่าแม่งเจาะทันได้ยังไง เปลี่ยนชุด ต้องมาทำการบ้านใหม่สิอย่างงี้ใช่ไหม เขียนการบ้านก่อน ดินสอขึ้นมา เบี้ยวสุดๆ อันนี้ห้าหกสามสิบยี่ห้า เสร็จแล้วหันไปเจอ ตัวตลก เฮ้ย แกเป็นใครอะฉันควรจะให้อาหารปลา เอาอะไรให้มันกินดี อาหารปลาก็ไม่มีแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ ต้มมาม่าเหมือนเดิม ทีนี้เราก็ ซัดมาม่าเสร็จเล่นเกม ใช้ชีวิตแบบคือนี่มันเป็นเรื่องที่หดหู่มากนะจริงๆนะเกมเนี้ยภาคนี้คือทำเนื้อเรื่องมาหนักหน่วงหดหู่พอสมควรเลย คือไม่ได้น่ากลัวในแง่ของแบบสยองขวัญอะไรแต่คือมันมันหดหู่ครับ ผีหลอกวิญญาณหลอน เราได้ยันฮีมาแล้ว เออผมไม่เคยเดินลงมาข้างล่างเลย เรียบร้อย มินิเกมมันง่ายไปว่ะ ก็เลยต้องเจอเกมที่ยากกว่าก็คือเกมเจาะลูกโป่ง ตัวตลกมาแล้ว มาเล่นกันเถอะ มาแล้วครับเริ่ม ผมจะเจาะให้ทันวันนี้ ประตูเปิดแล้วถือลูกบอลมา ลูกบอลอยู่ไหนวะ ต้องใช้ลูกบอลให้คุ้มที่สุด ฮึ ห้องไหนอีก ห้าสิบวิไอ้เหี้ยจะทันได้ไงวะ สามสิบวิ ยี่สิบวิ ไอ้เหี้ยลูกสุดท้ายมันอยู่ในนั้น หมดแล้วนี่ ทันปะ น่าจะทันนะ หมดแล้วนะ ต้องทันสิ ก็มันหมดเวลาพอดีไงเมื่อกี้เนี้ย เอาพี่กูคืนมา ผมว่าผมทำทันนะครับ แล้วก็โดนจับไปอยู่ดี ธรรมะ เราแค่ฝันร้ายต่างหากล่ะ ใช่เหรอ กูไม่ได้แค่ฝันร้ายหรอก เจ้าแมวน้อย ก็ลงไปโดนรวบ ถ้าจำไม่ผิดอะ ธรรมะ แกอยู่นั่นเหรอ กูจะโดนรวบแล้วไอ้เหี้ย เจ้าแมวเหมียว เปิดข้างนี้แม่งเลย มีบางอย่างติดอยู่ตรงนี้อ่ะ เจ้าแมวเหมียว โดนรวบไป เฮ้ ตรงนี้ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับ
見つけた。
สรุปว่าต่อให้เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ลูกโป่งครบก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่ สุดท้ายเราก็จะต้องโดนลักพาตัวไปอยู่กับพี่สาวอยู่ดี ซาราโอะคุง พี่สาว พี่ฮะ โอเค ไขข้อข้องใจข้อแรกไปก่อน ไม่มีอะไรเปลี่ยนอยู่ดี ถัดมา ผมสงสัยตรงที่แบบตอนเริ่มเกมเราเอาค้อนทุบหัวแม่เราในห้องเนี้ย เราสามารถมาจบแบบนี้ได้ไหม หาทางออกจากห้องนี้เร็ว จริงๆก็เดินไปเลยก็ได้ปะ แล้วคือก็ทิ้งค้อนไว้ให้ด้วยนะ ใจดีอ่ะ ฝั่งนี้เราไม่เคยเดินมานะครับ กระจกด้านเนี้ย ตกลงไปตายไหม ไม่ได้นะ ลงไม่ได้ แต่สุดท้ายรอบๆหลังคาก็มีแค่นี้นะฮะ พี่สาว พี่สาวไม่ได้ยินน่ะ ฉันต้องเดินไปหาห้อง ไม่นะ เขากลับมาแล้ว มันตื่นเต้นไปได้ พี่สาวฮะ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วฮะ พี่ เราต้องรีบไปจากที่นี่นะฮะ
どうしたの？
นายคิดว่านายทำอะไรของนายเนี่ย
私はおじさんに誘拐してもらったの。
ฉันเป็นคนที่ขอให้คุณลุงเนี่ยเขาลักพาตัวพวกเราเองนะ
ケンヤも私が誘拐するように頼んだのよ。
แล้วฉันก็ขอให้เขาลักพาตัวนายด้วยอ่ะ
こうやってすれば、
ทั้งหมดนี้
そのうちお母さんが気づいてくれるでしょ。
ก็คือแผนที่จะให้แม่น่ะมองมาที่เรา แล้วก็ห่วงใยเราบ้าง
そうしたらお母さんだって私を見てくれるようになるに決まってる。
นี่แหละแผนที่สมบูรณ์แบบที่ทำให้แม่รักฉันอีกครั้งหนึ่ง เรียกร้องความสนใจสุดๆ ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ในจุดนี้เราก็ต้องโดนรวบ ออกไปก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะหาฉันเจอดีกว่า อยากโดนว่ะ ถ้าเราขึ้นแบบห้องใต้หลังคาตอนนี้เลยได้ปะ ยังไม่ได้นะครับ ห้องที่มีศพอยู่อะ ตาเอ เดินรอบบ้านเล่นๆ เราไม่เคยเดินรอบบ้านเราเดินรอบบ้านครับอะไรที่ไม่เคยทำวันนี้เราทำให้หมด เนี่ยมีเลือดโอ้ my god เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีเลือดหยดลงมางั้นนะ ก็คือศพบนห้องใต้หลังคาปะ ศพบนฝ้านะเรียกว่าบนฝ้าดีกว่ามันไม่ใช่ห้องใต้หลังคา มีศพบนฝ้า กองเนื้อนั่น ผู้ชายคนนั้นหลับอยู่ต้องเข้าไปเอากุญแจ มีคนบอกว่าตอนต้นเกมนั่นอาจจะเป็นฆาตกรครับที่เอาค้อนทุบแม่ตัวเอง เป็นไปได้เลยถูกต้อง แปลว่าช่วงต้นเกมอะครับ นั่นคือเหตุการณ์ในบ้านหลังนี้จริงแต่ว่าไม่ใช่เรา เป็นไอเนี่ยที่เอาค้อนทุบหัวแม่มัน พอแม่มันทำร้ายมัน แล้วสุดท้ายก็เอาศพไปซ่อนไว้บน รูฝ้านี่ ผมไปก่อนนะฮะ จะไปไหนจ๊ะ
どこに行くんだい？
โอ้จะไปไหนอยู่
お姉ちゃんが心配するよ。
เดี๋ยวพี่สาวเธอก็กังวลหรอก หน้าเหมือนกูเหมือนกันนะพูดถึงนะ สรุปว่าเนี่ยครับเหตุการณ์ตอนค้อนทุบตอนแรกนั่นคือเหตุการณ์ของฆาตกรแหละผมว่า
おとなしくしときなさい。
อ่ะใจเย็นๆนะ แต่ว่า
おじさんは私の言うことを何でも聞いてくれるの。
คุณลุงเนี่ยเขาฟังทุกอย่างที่ฉันพูด
お母さんが私のことを見るようになるまで、蓮也は余計なことしないで。
นายอย่าทำอะไรแปลกๆดีกว่านะมันเป็นทางเดียวที่จะให้แม่น่ะกลับมารักฉันอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ แล้วแต่พี่แล้วกันฮะ แต่ว่ามันไม่ได้หรอกวันนี้เราจะต้องหาฉากจบอื่นไงเพราะฉะนั้น ในการจะหาฉากจบอื่นเราก็ต้องทำอย่างอื่นที่เราไม่เคยทำ รูทแรกก็คือการ การวิ่งหนีไปที่บ้าน เพื่อนผู้ชายก่อนแล้วกันอะ ลุงแกมาแล้วว่ะ เราเอาฐานวิทยุก่อน พร้อมกับผี เชี่ยน่ากลัวชิบหาย
友達を見て何しんだなんだ。
จากนั้นก็รีโมท
え、何？消えたんだけど。
ทำไมทำไมมันปิดเองอะ
リモコンどこだろう。
แอบในห้องน้ำครับ กูจำบ้านเพื่อนผู้ชายไม่ได้ว่ะ มันอยู่ไหนวะ ผมจะไปหามาซาฮิโร่ ผมจะไม่ทนอยู่แบบนี้ ห้องใต้หลังคาผีสิงกูก็ไม่ขึ้น ต้องปั่นไปบ้านเพื่อนกู เด็กประถมอ่ะ อายุแบบ ห้าหกเจ็ดขวบอ่ะ ปั่นจักรยานกลางดึกเพื่อหนี ฆาตกรโรคจิตอะครับ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร จากการที่แม่มันไม่เลี้ยงอ่ะ พ่อแม่ที่ไร้ความรับผิดชอบอ่ะ ถ้าเราปล่อยให้รถตามเราได้จะเกิดอะไรขึ้นนะ หนีแล้ว มาแล้ว เพื่อน โอ้ไฟสว่างวาบขนาดนี้ เย้ย ไปบ้านใครดี ไปบ้านมาซาฮิโร่ ตรงไปครับ นี่ พ่อแม่ของเพื่อนฉันโทรหาตำรวจทันที พี่สาวพยายามอธิบายทุกอย่างให้ตำรวจฟัง แต่พวกเขาไม่สนใจคำพูดของพี่สาวฉัน เขาจับคุณลุงคนนั้นไปในฐานะโจรลักพาตัว จากนั้นตำรวจก็ติดต่อแม่ของเรา มันก็จะไปทรงไอ้นี่เด ทรงแบบว่าแม่ไม่พอใจป่ะ
ご迷惑をおかけしてすみませんでした。
เนี่ยแม่มาขอโทษ
いえいえ、二人特に。
二人と
อันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น่าจะไปจบตรงที่แบบ <laughs> ไอพี่สาวเรา จบตรงที่แม่เราก็กลับเราพาเรามาปล่อยบ้านแล้วก็ด่า แล้วก็พี่สาวเราก็ช็อก
まあね。
พี่ดูมีความสุขจังเลยนะฮะ ก็คงอย่างนั้นแหละมั้ง
お母さんが。
เป็นเพราะแม่กลับมายังไงล่ะ แต่แม่ก็เงียบ ไม่พูดอะไรเลยเหรอ แม่ไม่พูดอะไรเลย พอกลับมาบ้านครับ
おお、なんであんたたちはそうやって私の邪魔ばっかりするのよ。
ทำไมพวกมึงถึงทำตัวมีปัญหานักวะ
警察に呼び出されるなんて初めてよ。
ไม่เคยโดนตำรวจโทรเรียกมาก่อนในชีวิตอ่ะ
ああ、恥か私だって暇じゃないんだから。
มันน่าอายจริงๆ กูไม่มีเวลามาทำอะไรแบบนี้หรอกนะ
どうでもいいあんたたちのためになんで私がこんなことしなきゃいけないのよ。
ทำไมกูต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ เพราะไอเด็กที่กูไม่คิดจะสนใจด้วยซ้ำอ่ะ
二度と私の手間を煩わせないで。
จะสร้างปัญหาให้ฉันอีกนะ พวกเด็กผี แม่ แม่คะ
なんで？
ทำไม อนาคตยันเดเละคอยดู ทำไมไม่สนใจหนู ทำไมไม่แคร์หนู ทำไมไม่รักหนู เราต้องเลือกทางหลังจากที่เราหลบหนีแล้วใช่ไหม ปั่นจักรยานกันใหม่ทุกคน เราจะกลับไปบ้านตัวเองรอบนี้ ผมว่าถ้าไปบ้านของเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งก็จะเหมือนกัน คิดว่าน่าจะได้ทางออกเดียวกัน ไม่น่าต่างกัน ทางออกเดียวที่ต่างคือน้องผู้หญิง เพราะว่าแม่น้องผู้หญิงทำงานบ้านเด็กกำพร้า แต่ผู้ชายสองคนเนี้ย เด็กผู้ชายสองคนพ่อแม่มันไม่ได้เป็นอะไรพิเศษ ในอาชีเมนต์ก็เขียนอยู่ว่าถ้าแบบเราตอบเด็กผู้ชาย จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อยากโดนจับว่ะ ถอยหลังเลยว่ะ ถอยหลังใส่รถว่ะ โดนจับได้ โอเค ถ้าโดนจับได้ก็คือไม่รอด เอาใหม่ นึกว่าแบบจะมี cutscene เท่ๆ คำตอบสุดท้ายในวันนี้ครับ ถ้าเรากลับไปบ้านของเราเองล่ะ บ้านที่เต็มไปด้วยขยะและอีกา แม่งกลายเป็นหนังสยองขวัญแน่นอน เมื่อวานผมใจไม่แข็งพอเว้ย ผมยอมรับเลยที่ผมเข้าบ้านเด็กผู้หญิงอะ ใจไม่แข็งพอที่จะปั่นกลับไปที่บ้านตัวเองครับ มันยาวเกินอะทางแล้วมันก็น่ากลัวด้วย มาแล้วอ่ะ ช่วยด้วยฮะ จริงๆตะโกนหาใครสักคนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องปั่นขึ้นภูเขาเป็นแบบโอตาคุน่องเหล็กแบบนี้ หนีแล้ว Run for your life ไปบ้านไหนดี ไปทางซ้าย แล้วรถมันก็ชนเราครับ ชนรถจักรยานเรา เด็กที่ไม่รู้จะไปไหนก็ต้องวิ่งกันสิ เย้ยมาแล้ว
待ってよ。
เฮียเสียงโคตรเฮียเลย
なんで逃げるんだよ。
โอ้ยเสียงเฮียมาก กูจะกลับบ้านกู
なんで逃げるんだよ。
จะไปไหนล่ะ พ่อหนุ่มน้อย นายจะวิ่งไปไหน กูจะกลับบ้าน บ้านอีกาของกูอะ
待ってよ。レンヤ君。
เฮียเสียงโคตรใกล้เลย โอ้กูไม่เคยกลับอยากจะกลับมาที่นี่มาก่อน เออให้ไปซ่อนที่ไหนอ่ะ ชิต เอ้า โอ้ยโดนรวบปะเนี่ย Return Home ก็คือโดนจับได้ครับ พูดง่ายๆก็คือ ทางออกเดียว ของเกมนี้ ก็คือเราต้องเข้าบ้านน้องผู้หญิง อืมไม่มันไม่มีทาง ไม่มีทางให้เราแบบกลับมาบ้านครับ สุดท้ายเราต้องมาปั่นจักรยานใหม่เสมอนั่นคือฉากจบเดียวที่มีของเกมนี้ก็คือต้องไปบ้านน้องผู้หญิงเท่านั้นในบ้านเราไม่มีที่ซ่อนไม่มีอะไรทั้งนั้นฮะขึ้นข้างบนหรือซ่อนในตู้ยังไงก็ไม่ได้ครับจะไปแอบที่ไหนก็ไม่ได้ไม่มีที่ให้แอบอยู่แล้วหรือถ้าคิดแบบว่าจะมีห้องใต้ดินเหรอเดี๋ยวลองวิ่งไปดูอ่ะอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ มันจะมีห้องหนึ่งที่ยังเข้าไม่ได้อยู่ตรงอยู่ตรงห้องครัว ตะกี้อาชีเมนก็ขึ้นไปแล้วด้วยคิดว่าไม่น่ามีอะไรมากกว่านั้นครับ เพราะฉะนั้นก็ไขข้อข้องใจเลยเกมนี้จบได้ทางเดียวจริงๆก็คือ เรากลายเป็นเด็กโรคจิตนั่นเอง เรากลายเป็นคนที่สะใจที่ได้ฆ่าแม่เห็นแม่ตายอะไรเงี้ย dark สัสๆ ไปไหนดี กลับบ้าน กลับบ้านให้อีกรอบนะ เพื่อความชัวร์กลับบ้านให้อีกรอบ วิ่งไป
待ってよ。
เดี๋ยวสิ มัดเต
なんで逃げるんだよ。
จะไปไหนอะ
なんで逃げるんだよ。
น่ากลัวสัตว์ เสียงโคตรเหี้ย กูไม่กล้าหันไปดูเลย
待ってよ。レンヤ君。
โอ้ยเสียง ขนหัวลุกไปหมดแล้ว ขนาดได้ยินแล้วยังขนหัวลุก เนี่ยห้องเนี้ย ห้องนี้รอครับเข้าไม่ได้ เนี่ยเข้าไม่ได้ ช่วยด้วยฮะ เรียบร้อยครับมันก็จะตัดดำเองครับ ประมาณนั้น ยังไงก็จะโดนครับ โอเค ถ้างั้นก็คิดว่าน่าจะเคลียร์ทุกหลุด แล้วล่ะ อืม ไม่ ไม่น่ามีอะไรเล็ดลอดแล้ว ลูกโป่งก็เหยียบหมดแล้ว แล้วก็ไปทุกทางที่ต้องไปแล้ว ก็เรียบร้อยครับ เป็นคลิปไขข้อข้องใจ เป็นคลิปพิเศษแล้วกัน ถือว่ามาตามเก็บทุกอย่างให้ ให้มันแบบจบๆกันไป วันนี้ก็ถือซะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอลาไปก่อน นะฮะ ใครที่อยากดูเกมสยองขวัญนะคุณน่ากลัวเนี่ยก็มาช่องนัทปิ่นโตนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะ เร็วๆนี้จะเปิด pre-order บอร์ดเกม บอร์ดเกมแรกที่พี่นัทปิ่นโตเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วย Dead Invitation ครับ บอร์ดเกมแนวสยองขวัญ ฆาตกรไล่ฆ่านะฮะ ซึ่งเล่นกับเพื่อนได้ถึง แปด คน รับรองว่าตื่นเต้นสนุกเร้าใจ ใครอยาก pre-order ติดตามข่าวสารในช่องนัทปิ่นโตให้ดีนะจ๊ะ ทำล็อตเดียว ทำล็อตเดียวอ่ะ ถ้ามันหมดก็จะมีล็อตสอง โอเคป่ะ ตามข่าวให้ดี วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ